อัปเดตเวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดสอง พร้อมฟังก์ชันล็อกอิน วันนี้จะขอยกตัวอย่าง ล็อกอิน Facebook และล็อกอิน Gmail ขั้นตอนแรกให้สร้างโปรไฟล์และเลือกกลุ่มที่ต้องการ จากนั้นคลิกเพิ่ม Resource เพื่อเพิ่ม Username และ Password ของ Facebook โดยให้ Username และ Password เว้นกันด้วยเครื่องหมายเส้นตั้ง ในส่วนนี้ผมจะยกตัวอย่าง สาม บัญชี โดยให้ หนึ่ง บัญชีต่อ หนึ่ง โปรไฟล์ จากนั้นคลิกเลือกโปรไฟล์คลิก Automation และเลือก Auto Login เลือกแพลตฟอร์ม Facebook Mobile จากนั้นกด Start คลิก โอ เค เพื่อเริ่มรัน เท่านี้ฟังก์ชัน Login Facebook ก็ใช้งานได้แล้ว ต่อมาฟังก์ชัน Login Gmail ให้เพิ่ม Resource เป็น Google เพิ่ม Key Username และ Password ของ จากนั้นเพิ่ม Gmail และ Password คลิกโอเค เพิ่มให้ครบ สาม โปรไฟล์ หลังจากครบแล้วคลิกเลือกโปรไฟล์ ไปที่ Automation เลือก Auto Login เลือกแพลตฟอร์ม Google คลิก Start และโอเคเพื่อเริ่มรัน เพียงเท่านี้การจัดการบัญชีหลายบัญชีก็จะไม่ยุ่งยากอีกต่อไป สนใจทดลองโปรแกรมติดต่อแอดมินได้เลย